อีพ่ออีแม่
ปื
อุ้ย
ด
ชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะจ้ามื้อนี้จะตามติดชีวิตยายเพ่งนะคะ ตามติดชีวิตยายเพ่งว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดหยังนะคะ ตามไปเลยจ้า ไปเบิ่งยายแล้วสิไปเฮ็ดหยังค่ะ ไปเบิ่งลาวบัดนี้ บ่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาปลา บักหลายหนึ่ง ไม่ใส่สองตัวนะจ๊ะ
แสดงว่าแล้วลูกไม่
นี่ละจ้าคุณยายเพิ่นมายามปลาเนาะจ้า เพิ่นว่ามันติดสองตัวแต่ว่ามันบ่แม่นสองตัวนะคะ มันหลายก็หันอีกนะจ้ามื้อนี้ เพิ่นหมานนะคะ เป็นปลาอีหยังเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะคะให้คุณยายเทก่อนเนาะหมานเลยมื้อนี้คุณยายบ่แม่นสองตัวเด้อจ้า เพิ่นว่ามันเข้ามาไหมเพิ่นว่ามื้อเช้าเพิ่นมาเบิ่งแล้วนะจ้าเพิ่นว่ามันเห็นสองตัวเนาะสายมา ตอนสายๆนะจ้า ปลาก็เข้ามาอีกนะคะปลานี่เข้ามาจาก ไหนานะคะเพิ่นจะลงสระเนาะเพิ่นจะลงหนองสระนะจ้าเพิ่นก็เลยเอา อีโงมาใส่ไว้เนาะค่ะคุณยายเอาอีโงมาดักไว้นะจ้าก็เลยได้กินปลานะจ้ามื้อนี้
นี่หมานจ้า มายามป่านะคะพี่น้องมาหน้ามายามป่านะจ้ามาเบิงเลยนะคะ ว่าเฮาได้หลายบ่อเนาะจ้านี่ละจ้า มีปลานิ่นและกับปลาหมอนะคะ มีปลานิ่นและกับปลาหมอเนาะจ้า เอาไปปิ้งค่ะ